ครับราศีฟิชชิ่งสวัสดีครับทักทายตอนเช้าครับวันนี้ก็มีส่งเหมือนเคยนะ ขอกาแฟสักแก้วก่อนครับนี่ฮะ ขาดไม่ได้เลยนะครับลาเต้เย็นครับ ชื่นใจ นี่ครับ ห้าเซน ลึกสามสิบตา เอ็น สิบเอ็ด นะครับส่งด่วนแต่เช้าเลยครับผมนี่ครับส่งด่วนแต่เช้าสานขาเหมือนเคยนะนี่นะ นี่ครับแนบชิดตะกัวสวยๆสานขาสวยๆเอ็นสีฟ้าอย่างนี้นะ นี่ละยาวๆเลยครับกำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง สองพร้อมส่งแล้วครับจังหวัดนครนายกนะจังหวัดนครนายกนะครับนี่เลยครับ พร้อมส่งแต่เช้าเลยครับนี่ครับ แพ็คแต่เช้าเลยครับกับบรรยากาศเช้าๆช่วงนี้ก็ เย็นหน่อยช่วงเช้าๆตอนบ่ายๆตอนเที่ยงเนี่ยโอ้โห สุดๆครับผมนี่เลยครับพร้อมส่งแล้วนะครับรออยู่หน้าบ้านสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์นะครับสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์ครับพร้อมส่งนะครับ ห้าเซนลึกสามสิบตา เอ็น สิบเอ็ด รอรับได้เลยครับสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์นะครับนี่เลยครับนี่เลยครับสวยๆพร้อมส่งแล้วครับนี่เลยครับสันขาเนียบๆอย่างนี้เลยครับนี่ครับ ขาสวยๆอย่างนี้เลยครับ